อืม เกงแดงเชีย
จะฟังแรปสดไหม
no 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 no
จะฟังไหม
ไม่อยากฟัง
สัก4 บาร์ไหม
อ่ะสี่บาร์ก็ได้ ว่าไงวัยรุ่นเมกา
โย
<laughs> โย วัยรุ่นเมกาอะไรถือจอบเหรอ
อันนี้ยายฝากเก็บ
อ๋อ <laughs> กางเกงแดงอื้อหื
โอ้โหรองเท้าเปื้อะหมดเลยนะโอ้โห
อ ขี้ดินขี้ดิน วัยรุ่นอเมริการองเท้าเปิดได้ไงวะเนี่ย
ไม่ใช่จะหาซื้อกันง่ายๆนะเฮ้ยชุดแบบเนี้ย
อืม มันต้องแพงไง
ก็เสื้อจากฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส ยี่ห้ออะไรวะ
มือซอง
มือสอง
100 บาทครับ
100 บาท
เสื้อมือซองจากคลอง
มือสอง
จากรัฐคลองถม
และของ
กางเกงแดงนี่ก็100 บาทเหมือนกัน
ที่ไหน
อันนี้ แถว เหนือของอิตาลี
อิตาลี
กางเกงน็อก
น็อก
อันนี้กางเกงในฮะ
ไม่ใช่
อันนี้กางเกงน็อก
ไม่ต้องเปิด
อันนี้กางเกงใน
เตย
อันนี้ก็100 บาทดู อันนี้ซื้อมาเย็บอีก10 บาท
อืม
ดู
ก็เป็น110 บาท
ได้คนละสีด้วยเห็นไหมฝั่งนี้ไม่ขาด
อืม เออ เลือดก็ไม่ เลือดก็ต้องมาเย็บอีก
รองเท้านี่ วิลาโด
วิลาโด
แบรนด์อิตาลีเหมือนกัน
อิตาลี
แต่ ในลิ้นรองเท้าเขียนว่า Made in China
<laughs>
อันนี้ก็มือสองเหมือนกัน
ซื้อจากประเทศอะไรนะ เออ
มือสองอันนี้60 บาท
60 บาท
อันแพงสุดก็นาฬิกาเนี่ยแหละฮะ
เท่าไหร่
นาฬิกา แบรนด์ดังเลย
เออ
Lazada
แล้ว <laughs>
<laughs> นาฬิกา Lazada 400 บาท มีอะไรกัน นี่ฮะ แหวนเอาไว้
เหรียญ
mini heart ครับ
อือหือฮาร์ดหาใคร
อันนี้99 บาท
อือหือ
อันนี้ใส่เพราะหมอดูทัก
<laughs> มูไงมู
หมอดูบอกให้ใส่แหวนที่นิ้วกลาง
ใส่มูต้มหูล่ะ
ต้มหูนี่ก็15 บาท
15 บาท
นี่ไม่ได้เจาะนะหนีบเอานะ
เฮ้ยทำไมไม่เจาะอะ
กลัวเลือดครับ
<laughs>
เป็นคนกลัวเลือด
ไม่ถึงกับเลือดหรอกมั้ง
ไม่งั้นเป็นนักมวยตั้งแต่เด็กแล้วกลัวเลือดไง
อือหือ
ถ้าเป็นนักมวยอ่ะต่อยไม่แพ้หรอกจะไปต่อยเขาเลือดออกไงก็เลยเอ้ยเรากลัวเลือด
อืม อืม
เราก็เลยไม่ชก
อืม แต่งตัว
เหลืออะไรอีก ถุงเท้าครับ
ถุงเท้า
เหมือนได้ฟรี7 คู่ 100
<laughs> ผู้ชายยุคประหยัด
ก็ไม่มีอะไร
อืม
คนมันเท่ใส่อะไรก็เท่
คิดไปเอง
ขนาดถอดยังเท่เลยจะดูตอนถอดไหมล่ะ
อะไรถอด ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากเห็น อุจจาตา ไม่เอา
ไปแยกย้ายไปธุระดีกว่า
เออ
ยังไงวัยรุ่นอเมริกา
อืมเกงแดงเชีย
จะฟังแรปสดไหม
no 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 no
จะฟังไหม
ไม่อยากฟัง
สัก4 บาร์ไหม
อ่ะสี่บาร์ก็ได้
หมูยังไม่ได้ทอดไก่ยังไม่ได้ต้มผักเพิ่งจะเด็ดมาจากดินโย โย
เดี๋ยวยายกินข้าวไม่ลงพอดี
ไข่เพิ่งฟักมาใหม่ๆหอมหัวใหญ่เพิ่งเด็ดมาเมื่อกี้โยโย สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ สดกว่าตลาดอีก
ใช่ผักอะสดเยอะเลย
ผักชีเพิ่งเด็ดมาใหม่ๆโน่เป็นไง
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ยังจะเอาต่อ
ไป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  ไปรุ่นอเมริกา